โอ้โหชมพูเข้มๆหวานๆนะ ดูสิมดตอมกันเพียบเลย สุขใจอยู่ในสวนเช้านี้นะเล็กก็ นี่แหละ พามา ชมดอกไม้สวยๆแล้วก็ ดูว่า เราชำไว้ได้แค่ไหนแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก วันนี้น้าเล็กจะพาไปดูผลงานที่เรา ชำไว้นะ ชำต้นเนี่ยแหละ นกน้อยนำโชคใบด่างของน้าเล็กเนี่ย ดูว่า จะรอดสักกี่ต้นนะ ก็ชำไว้หลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าอยู่ในร่มเกินไปนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาออกแดดละ ให้เขาอยู่ในแดดให้เขาเจริญเติบโตงอกงามกันแบบธรรมชาติล่ะ นะพอดียุ่งๆไม่ได้ ดูแลนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะที่ชำไว้ ตัดกิ่งชำไว้ก็มีพอสมควรนะ สวยๆงามๆกัน บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตนะ นี่ฮะ บางต้นก็สูงแล้วเนี่ยเป็น2 ฟุตอะ ต้นนี้กำลังอวบเลยนะสูงประมาณสัก ฟุตกว่าๆ พวกนี้โตเร็วฮะเดี๋ยวพอไปลงดินลงกระถางนะ ก็จะ สวยงาม ใบก็สวยเห็นไหมนะ ใบมันออกใบด่างๆถือว่ายอดนิยมเลยฮะเนี่ย คนกำลังเล่นไม้ใบด่างกัน นะ นั้นพวกนี้ดอกปีละครั้งนะถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ก็คือดอกปีละครั้ง เห็นไหมบางดอกก็มีบางใบก็ สีอมชมพูไปด้วยเนี่ยถ้าเจอแดดเข้มๆเนี่ยก็จะมีสีชมพูแบบนี้ด้วยนะสวยงามฮะ นี่แหละความสุขของเรานะ นั่นเลยก็ชำไว้เดี๋ยวก็มีลูกค้าสั่งไว้แล้วนะ เดี๋ยวก็ต้อง พร้อมที่จะส่งแล้วบางส่วน ก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ จะไปหนักตรงค่าส่งเนี่ย ค่าส่งก็ตีไป100ละ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เนี่ยสุขใจอยู่ในสวนก็พามาดู ไม้ที่เราชำไว้นะ ดูแล้วก็มีความสุขเห็นไหมสวยงามเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ